โอ้ย creeper อย่าเพิ่ง โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน ว้าว แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนเป็น Minecraft ที่แปลกประหลาดกว่าทุกวันเพราะว่าเห็นอะไรหรือเปล่าคะทุกคน มันมีกล่องตกลงมาจากฟ้าเนี่ยค่ะทุกคนสำหรับ Minecraft ในวันนี้เราก็จะมาลองใช้ชีวิตถ้าหากว่าฝนตกลงมาเป็นกล่องใน Minecraft นะคะ วันนี้บุ๋มก็มากับโหมดเอาชีวิตรอดนี่เห็นไหมเปิดกล่องมาโอ้โห command block เต็มเลย เดี๋ยวขอเอาอาหารเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่วันนี้ก็จะง่ายกว่าวันที่เราเล่นแบบฝนตกไอเทมอยู่นะ <laughs> แต่อันนี้มันจะเป็นฝนตกลงมาเป็นกล่องไงวิข้างหน้าเรามีหมู่บ้านพอดีเลยลูกแม่บุ๋มจะทำอะไรในวันนี้นะคะโอ้โหอะไรเนี่ย อันนี้มันคือแมวเหรอใช่ไหม นั่นไง <laughs> น้องแมวจริงๆด้วย เดี๋ยวเราเก็บเฉพาะบล็อกที่เราต้องการจะใช้นะคะทุกคน วันนี้มาดูกันว่าบุ๋มจะเก็บบล็อกได้แบบ เยอะขนาดไหนโอ้โหมะ <laughs> เดี๋ยวนะ วันนี้เราจะไม่หาของเองค่ะ เราจะใช้วิธีการเก็บของจากกล่องแบบนี้เอา ซึ่งบางคนสงสัยเอ้ยพี่ทำยังไงให้มันมีกล่องตกลงมา เราต้องลง Data Pack นะคะทุกคน ลองพิมพ์ไปว่า Raining Chests นะคะ มันก็จะแบบมี Data Pack ขึ้นมา ที่เขาเล่นกัน โอ้โหดาบ Netherite หรอ มีชั้นหนังสือด้วย เฮ้ยของค่อนข้างดีค่ะทุกคน <laughs> อันไหนที่แบบน่าจะมีประโยชน์ก็เก็บไว้ก่อนอารมณ์มันกับ lucky block เลยนะทุกคน อันนี้หรอ มี slab ให้ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราห้าม craft ของแล้วกันนะคะ <laughs> มาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า โอ้ตื่นเต้นดีนะเนี่ยแบบเนี้ย อืม อันนี้คืออะไร structure อันนี้เขาคืออะไรคะทุกคน เป็นล้อเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เก็บอันนี้ไว้สีม่วงโอ้มีเทียนชาร์ด้วยค่ะ มี slab อาหารตอนนี้บุ๋มมีเยอะแล้วนะ อันนี้มี <laughs> spawn แม่มดด้วย โอ้โห ดูกล่องมันก็ตกลงมาแบบไอ้ลูกอันไหนบุ๋มเปิดยังไม่เปิดอ่ะ อันนี้ เก็บมาสักสองอัน โอ้โห ของแบบเยอะจัดอะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะเอาอันไหนไปใช้ ตอนนี้บุ๋มเริ่มสับสน อุ้ย มีเตียงละ มีอันนี้ โอเค บล็อกทองไม่เอาหรอก ไม่จะเอา sugar block ทำไมมันเก็บด้วยกันไม่ได้หรอ มีประตู อุ้ยอันนี้เอาเก็บไว้ค่ะ เตียงนอนควรจะมีสักสองอัน อุ้ย มีไม้ด้วยเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยเดี๋ยว โอ้โห ของเยอะจัด เดี๋ยวนะ อือหือ อันนี้มีอาหาร อาหารบุ๋มมีเยอะแล้วอะ ดูสิทุกคน ของมันเยอะจะไม่รู้ว่าจะเก็บอะไรไปบ้างนะ อันนี้เป็นผงคอนกรีตไม่เอา และโอ้โห นี่มีเรือ กับเบ็ดตกปลาเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่จำเป็น <laughs> อ่ะ จะวิ่งหาเก็บแบบว่าที่เรา นี่ไง อันนี้ได้ใช้แน่นอน อืม ไม่มี เมื่อกี้บุ๋มเก็บอันนี้มาทำไม อันนี้ไม่จำเป็นซะหน่อย ดาบก็ควรจะมีแค่อันเดียว มา ไหนดูซิ อันนี้เป็นอะไรปะการังเหรอ เป็นแสงสว่างได้แต่ว่าไม่เอาหรอก เอานี้ดีกว่า เอาที่มันเป็นบล็อกดีกว่านะคะ เพราะว่าบุ๋มจะเอาแบบเผื่อทำบ้านทำอะไรด้วยนะ อู้ตรงนั้นมีประตูเนเธอร์ร้างด้วย อันนี้ อืม ยังไม่ถูกใจนะทุกคน <laughs> ยังไม่ถูกใจ เอ๊ะวันนี้บุ๋มมาสร้างบ้านธรรมดามันดู basic เกินไป เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหมู่บ้านตรงนี้ดีกว่านะคะ ด้วยความที่แบบมันมีกล่องตกลงมาไม่ไม่ขาดสายแบบนี้ บุ๋มน่าจะเปลี่ยนได้สักนิดนึง เอาเป็นว่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ <laughs> ถ้าหมู่บ้านนี้ถูกบุ๋มเปลี่ยนนะคะทุกคน มาหมูนี่ไง เจอละสิ่งที่ต้องการ เราจะ โอ้โห กล่องมัน โอ้ย ไม่เอาไม่วางเล่นสิ โอ้ยมีขนแกะเต็มเลยค่ะ มีไม้ด้วย อืม มา เดี๋ยวมาเริ่มทำหลังแรกกันก่อน มันอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ แต่ว่าบุ๋มต้องหาขวานก่อนตอนนี้ เพราะว่าบ้านมันเป็นบ้านไม้ ไม่รู้ว่าจะทำของเขาแบบว่าขี้เหร่กว่าเดิมไหมเนี่ย ลองใส่ซิ ใส่ไงอะ นี่ไง <laughs> โอ้ มีบันไดตรงนี้นะ จำไว้ ตรงนี้มีบันได อุ้ยทุกคนดู กล่องมันตกเต็มไปหมดอะ อืม ต้องการขวานมากๆเลย แถวนี้มีขวานหรือเปล่านะ อ่า พูดถึงขวานก็มาเลยค่ะ มา มาเริ่มกันที่บ้านหลังเล็กๆก่อนแล้วกันนะ <laughs> ยังไม่อยากลองกับบ้านหลังใหญ่ บุ๋มว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากอะหลังเนี้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนหินให้กลายเป็นสิ่งที่เรามีในตัวนะคะ หรือว่าอาจจะตกแต่งเพิ่ม เออเนาะ เรามาทำเพิ่มดีกว่า ไหนๆซะบุ๋มก็มีอันนี้สีขาว อืม หนึ่งสอง ทุกคนมาดูนะว่ามันจะเป็นอย่างที่บุ๋มคิดไหม <laughs> หนึ่งสองสาม อุ้ยเอ้ย หนึ่งเฮ้ย หนึ่งสองสาม อาจจะไม่ได้เปลี่ยนทุกหลังนะคะทุกคน บุ๋มก็กลัวทำไม่สวยเหมือนกันนะบางที อ่า แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ สบายเลยค่ะ ไอเทมไม่ต้องหาเอง นี่ มันก็จะได้ลักษณะนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ทุบออกไป อุ๊ย อะไรเนี่ย ทำไมมันทุบไม่ ไม่ไอ้นี่เลย มันคือไม้เหรอ ฮะ อ๋อ มันคือไม้อาคาเซีย บุ๋มนึกว่าบล็อกอะไรแดงๆ อ่า มีบันไดกับหัวของอะไรที่วางได้บ้างคะตอนนี้ มีอันนี้ <laughs> โอ้โห สี่อัน แล้วมีแค่สี่อันด้วยนะ มีบันไดอีกหรือเปล่าคะแถวนี้ โอ้โห มีไม้เต็มเลย บันไดไม่มี นี่ไง เจอแล้ว มันก็จะมีความไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ยังทำต่อไป <laughs> คืออะไรเนี่ยบางคนงงเฮ้ยบุ๋มทำอะไรเนี่ยบุ๋มก็งงเหมือนกันว่าทำอะไร แต่มันน่าจะเป็นมิติใหม่ของการทำบ้าน ในช่องเราก็คนชอบคิดว่าสร้างบ้านใช่ไหม มันก็ใช่นั่นแหละค่ะก็เลยทำบ้านซะเลยตอนนี้ อืม ห้ามคราฟของนะคะทุกคนวันนี้กฎของเรา <laughs> มีของตกลงมาเรามีหน้าที่เก็บแล้วก็ทำอย่างเดียว ชึบชึบ เอาละเหลืออีกก็คือเหลือวางกระจกบุ๋มมีกระจกในตัวนิดนึงนี่ไง วางขอบได้นะ สาม ตรงนี้ก็เป็นสีม่วงแล้วกันเฮ้ย มันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่ส่วนพื้นเนี่ย ใจจริงอยากวางเป็นไม้นี่ไงมีไม้พอดีเลย ชึบชึบชึบ อ่า แล้วยังไงต่อ ดูก่อน <laughs> มันเป็นการทำให้บ้านสวยขึ้นจริงไหมแล้วถ้าหากบุ๋มอยากได้แผ่นกระจกบ้างอะ มันมีที่ไหนเขา drop แผ่นกระจกบ้างไหมคะเนี่ย โอ้โหมีหนังสือ มีไหมโอ้โห นี่ไง เพิ่งพูดถึงเอาอะไรออกก่อนเอานี่ออกก่อนไปกันโอเค มาโอ้โหดูมันยังคงตกลงมาแบบไม่ขาดสายนะคะทุกคน บ้านหลังแรกของเรา ที่เรามาเปลี่ยน <laughs> หน้าตามันดูประหลาดนิดนึงนะ <laughs> แต่มันก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะคะทุกคนเป็นการเพิ่มสีสัน เดี๋ยวเราอย่าลืมทำประตูด้วยมีบ้าน เนี่ยเราจะทำประตูทะลุไปตรงนี้เลยนะคะ ปุ้งแล้วบุ๋มก็มีประตูไม้ขาวอยู่อ่า จะวางมา เรียบร้อยแล้วก็วางเตียงนะคะทุกคน เตียงอือฮึแล้วก็มีอะไรอีกอะพอจะวางได้ชั้นหนังสือไหม ปึ๊บลืมกินอาหารอีกแล้ว <laughs> แหม โอเค อันเดียวอิ่มค่ะ เรียบร้อยแต่เราไม่มีทอดปักนะ มาต่อไปนะคะ หลังไหนต่อดีเมื่อกี้หลังเล็กไปละหาหลังที่มันแบบ ดู advance ขึ้นมาอีกนิดนึง เอาหลังนี้ดีกว่าแต่มันติดกันเลยอะทุกคนแต่มันก็ได้แหละ บุ๋มจะใช้ความมั่วของบล็อกทั้งหมดที่มีอุ้ย มีสีม่วงเดี๋ยวนะขอเลือกแป๊บหนึ่งนะคะ เยอะเกิน <laughs> อืม โอเค แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ เราใช้อะไรวางเป็นอันนี้ดีนี่ไง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ อุ้ย อีกอันเดียวอ่ะอ่ะใช้นี่แทนแล้วก็ปลอกเปลือกนะคะ นี่แหละมาเป็นไง ปึ๊บปึ๊บอืม ตอนนี้เหลืออะไรเยอะๆสีนี้เหรอ ได้สิคะ ได้หมด ปุ้ง ชึบชึบชึบบุ๋มน่าจะเน้นเป็นแนวแบบว่าเสริมออกมาเหมือน modern ซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะ easy กว่านะคะทุกคน <laughs> พูดง่ายคือมันทำง่ายกว่านั่นเอง ชึบชึบชึบดื้อดึบ ตอนนี้บุ๋มอยากได้ slab มากเลยค่ะ แต่เราไม่สามารถ แบบว่าไอ้นี่เองได้ไง ไหนดูซิ โอ้ดีไงพูดถึง slab slab ก็มา โชคกูได <laughs> อะไร โอ้โห นี่กำลังจะบอกว่าโชคดีเกิน ปุ๊บ อืม ตรงนี้อย่าเพิ่งปิดแล้วกัน เดี๋ยวเรา ใช้ไปวางตรงอื่นก่อน ปุ๊บ แล้วฝั่งเนี้ย ไม่มี slab อีกแล้วเหรอคะ นี่ไง stone slab ก็มา มีตั้งสิบสี่อัน อย่างนี้จะไม่พอได้ยังไง ชึบชึบชึบ อือหือ ปุ้ง วางไปค่ะ โอเค อ่า หมดแล้วอะ <laughs> มี slab สีส้มอีกอะ มีอะไรก็วางไปก่อนนะคะ อืม โอ้โห หมดอีก อืม หมดยัง ยังไม่หมดนี่นะ ได้เรื่อยๆ ดูซิตอนนี้เป็นยังไง สถานการณ์หน้าบ้าน <laughs> โอ้โห ถ้ามันมีอีกอันนึง อู้หูย มีกางเกงมาก็ใส่สิคะ มีเตียงสีแดง มีกระจกสีส้ม มาสักขนาดนี้ ถ้าเราจะลอง เดี๋ยวนะ บุ๋มว่าเราทำอะไรได้ อย่างเช่นแบบนี้ แล้วก็หาไม้อะทุกคน มันมีไม้ไหมอะ โอ้โห <laughs> มีบล็อกเพชร เอ้า บล็อกเพชรมาขนาดนี้ก็ต้องใช้สิคะ อืม อืม ก็ใส่กระจก โอ้โห มันไม่มีความเข้ากันเลยจริงๆ เป็นไง เอาความหรูไว้ก่อนนะคะ <laughs> อุ้ย อ่า บันไดเนี่ยมันไม่ค่อย work จะทำให้ใหม่นะคะ ก่อนอื่นขอทำที่ทะลุไปก่อนอะ มาแล้ว แล้วฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันกับฝั่งนู้น ก็คือแบบนี้นะคะ จิ๊บปุ๊บ อืม แล้วก็กระจก นี่ อย่างน้อยมันก็มีความเหมือนกันอยู่นะ <laughs> โอเค ไหนต่อไป ยังไงต่อ ภายในบ้านตรงนี้เหรอ อุ๊ย อยากได้ไม้อ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใจเย็นๆโอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆเขาบอกว่าใจเย็นๆไง นายคิดว่าเรามีดาบไหมเรามีดาบนะ skeleton นี่อื มหมั่นไส้มานานและ skeleton เนี่ย ปึ๊บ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 โอเค บุ๋มได้พื้นแล้วค่ะ แต่มันจะเป็นพื้นที่แบบอันนี้นิดนึง แต่มันก็ได้แหละ อืม ตอนนี้ทิ้งอะไรไปบ้างก็ไม่รู้ นี่เป็นสีฟ้าทั้งหมดเลย อุ๊ย อีกอันเดียว โอ้โห เอาเพชรแล้วกัน จังหวะนี้เพชรเป็นประโยชน์มากค่ะทุกคน <laughs> แต่ไว้ก็อันนี้นะคะ ปิดมันเลย ใจจริงอยากปิดเป็นกระจก แต่กระจกเราเหลือสี่อัน พอดีนี่นะ นี่ จะไปหาไฟมาติดค่ะทุกคน เราต้องไปหาจากกล่องเท่านั้นนะ ห้ามทุบเอาด้วย มีแอนวิลไว้ตกแต่งได้ ดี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  มีไฟ ไม่มีไฟเลย เฮ้ย มันจะมีทุกอย่างที่เราต้องการก็จริง แต่ว่าไฟของบุ๋มไปไหน <laughs> เฮ้ย น้อนจะ drop ทุกอย่างยกเว้นไฟไม่ได้ ฮัลโหล ขอท็อตหน่อย ขอท็อตหน่อย ท็อตอยู่นี่ไหม ไม่มี ท็อต ไม่มี <laughs> โอ้ยทุกคน โอ้ย โอ้ยมีเตียงสีม่วงอ่ะ เก็บไปหน่อยละกัน กินอาหารค่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปตามหาท็อตต่อ โอ้โห ตกลงมาอย่างกับอุกกาบาตเลยค่ะ ไม่มีท็อต ไม่มีท็อต อยากได้เนี่ย เก็บมาก่อน อู้มีขวาน เยี่ยม ตอนนี้วิ่งฟาร์มของรัวๆค่ะ มันก็มีที่บุ๋มชอบนะ แต่แบบ ก็นะ <laughs> พยายามเก็บมา เอาไฟอ่ะ เรา craft ไม่ได้ทุกคน บางคนถามทำไมพี่ craft ไม่ได้ พี่ตั้งกฎขึ้นมาเองค่ะ เพราะว่าถ้า craft ได้มันก็จะแบบไม่สนุก อุ๊ย อืม นี่ก็อยากเล่นกับเราจังเลย ก็บอกอยู่ว่าเรามีของ เรามีของ อุ๊ย น้องแก้ พี่ขอโทษ โอเค อู้เกือบตาย บุ๋มรอดได้ยังไงน่ะ <laughs> บุ๋มรอดได้ยังไงเมื่อกี้ โอ้ย creeper อย่าเพิ่ง โอ้โห ก็บอกอยู่ว่าจะตาย จะตาย เฮ้ย นี่มันก็กลางคืนแสกๆ นี่ไงไฟ เยี่ยมเจอแล้วค่ะ ไป โอ้โห ซอมบี้เต็มไปหมดเลย ให้ตายเถอะ อย่าเพิ่งมานะ เข้าบ้านก่อน โอเค ว้า เดี๋ยวไปปักไฟก่อน ปักไฟสำคัญสุดตอนนี้ <laughs> ปุ้งปุ้ง นี่ แล้วก็อย่าลืมใส่กระจกนะคะ ซึ่งกระจก ไม่ใช่กระจกนี่ ประตู อุ๊ย ประตูบุ๋มหมดหรือเปล่าเนี่ย บุ๋มว่าบุ๋มต้องออกไปประจันบานนั่นแหละทุกคน เหมือนน้อนจะไม่ยอมนะข้างนอกเนี่ย เยอะกันซะเหลือเกิน มา สาม ปุ๊บปุ๊บ อุ้ย อืม มันเยอะเกินไปทุกคน แต่ว่าเรามีตัวช่วยอยู่ iron golem ช่วยด้วย ปึ๊บ อุ้ยทุกคน ถ้ามีแต่ซอมบี้ไม่มี skeleton ก็ดีอยู่ โอเค โอ้เกือบตาย นอนได้ยัง อ้าว ยังไม่หมดอีกแล้วนี่ เอ้า <laughs> มาเปิดบ้านไว้แล้วก็ไม่เข้ามานี่นะ เฮ้ย มันเยอะเกินไปอ่ะ เรานอนไม่ได้อ่ะ อืม อยู่ไหนกันอีกอ่ะ ปึ๊บ iron golem ไปไหนไม่ช่วยเลย อืม มางั้นบุ๋มมานอนบ้านหลังนี้ก็ได้ อุ้ย ขอนอนหน่อยนายโอเค เฮ้ย ในที่สุด <laughs> อ่า เช้าแล้วค่ะทุกคน ไปดูบ้างว่าบุ๋มทำยังไงกับบ้านของตัวเองนะคะทุกคน <laughs> อันนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ทำ อันนี้ก็เหมือนจะเสร็จแล้ว แต่ว่า เรายังตกแต่งไม่หมด อ๋อ ข้างในตรงนี้เรียกว่าจะเปลี่ยนให้เขาเนาะ เราจะทำบันไดขึ้นไปนะคะ ซึ่งบันไดในตัวเรานั้นก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปหาฟาร์มบันไดก่อน <laughs> บันได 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 ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ จิ๊กซอว์ มันคือจิ๊กซอว์ มันวางไม่ได้ด้วยอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เก็บบันไดก่อน เราเอาบันไดที่แข็งแกร่งมาให้เลยเนี่ย <laughs> โอ้บ้านหลังนี้มันไม่มีบันได ไอ้บุ๋มจะเอาขึ้นแบบนี้ ว้าย น้องจะติดกันไม่ได้ บันไดกับหัว บันได บันไดกับ อุ้ยตาย อืม ปึ๊บ แล้วก็วางพื้นให้นะคะ อืม วางเพชรให้ด้วย ดูความใจดีของเรา อ่า อุ๊ย ตัวนี้ขึ้นไม่ได้ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ซึ่งอาจจะต่ำๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหาประตูมาใส่บ้านตรงนี้ก่อน หาประตูมาใส่ ประตูอยู่แถวนี้มีไหม อ่า มีประตูสีชมพูค่ะทุกคน อ่า เรียบร้อย โอ้โห บ้านหลัง <laughs> คือหมู่บ้านนี้ก็คือแบบสีสันมาจัดเต็มมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมใส่เตียงนอน อุ๊ย ใส่สีแดงดีกว่า เมื่อกี้มีสีดำละ หรือว่าสองสีก็ได้เนี่ย เก๋ๆเหมือนกันนะคะ ก็มีอันนี้นิดนึง มีชั้นหนังสือตกแต่งอยู่ เออ ก็เอารูมมาทำไมก็ไม่รู้ ไม่ต้องใส่ดีกว่า <laughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วบุ๋มก็มี อันนี้คือแป้นเหยียบใช่ปะ ก็ใส่ไป เท่เหมือนกัน โอเค เห็นไหม ตรงนี้เสริมหน้าบ้านนิดนึง อืม ก็มีสิ่งนี้ อืม เป็นไง ดูเท่ขึ้นมา บางคนบอกไม่พี่ เอา ใจร้ายนะ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ละกัน ไม่รู้จะใส่อะไรดีอะทุกคน ใส่ให้มันแบบเต็มๆไปเฉยๆแล้วก็เอาออกนี้ก็ได้ มันจะได้สีเข้ากัน นี่ ก็ดูดีขึ้นอยู่นะคะ บุ๋มว่าถ้าหากบุ๋มจะเปลี่ยนทั้งหมู่บ้านมันคงทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลย <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าหากมีฝนที่ตกลงมาเป็นกล่องแบบนี้ใน Minecraft จริงๆก็คงจะสบายนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องหาของกันแล้วเนาะ <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บ เย่วู้